ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ หาได้ยังไงเต็งหนึ่งมาแรงมาก เปิด ห้า ตัวเต็งกุนซือคนใหม่แมนยูหลังผู้ท้าชิงหายไปหนึ่งคนในครั้งนี้ แล้วนะ เมื่องานนี้หน้าของทางฝั่งเต็งหนึ่งมาแรงมากเลยนะฮะเรามาเปิด ห้า ตัวเต็งกุนซือคนใหม่ของฝั่งแมนยูหลังผู้ท้าชิงหายไปแล้วหนึ่งคน เมื่อทางด้านของฝั่งสกายเบตเปิดมาร้านรับพนันถูกกฎหมายชื่อดังของอังกฤษได้ออกอัตราต่อรองล่าสุดสำหรับคนที่จะมาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ของแมนยูทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งนี้ผู้ท้าชิงที่เป็นเป้าหมายของแมนยูนั้นหายไปแล้วหนึ่งคนหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษประกาศที่จะต่อสัญญากับทางด้านของโทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชชาวเยอรมันจากเดิมที่จะหมดลงหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายช่วงเดือนกรกฎาคมออกไปจนถึงจบศึกยูโร สองพันยี่สิบแปด ในครั้งนี้แล้ว ซึ่งปรากฏว่าสกายเบตยกให้ไมเคิลคาริกกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปของฝั่งแมนยูหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไร้พ่ายมาตลอด ห้า เกมนับตั้งแต่ที่เข้ามารับงานชนะไป สี่ เสมอไป หนึ่ง ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ เหนือเชลซีและก็ลิเวอร์พูลโดยมีลุ้นนะฮะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแบบเต็มตัวแล้ว ส่วนเต็งสองนั้นเป็นโอลิเวอร์กราสเนอร์ที่จะหมดสัญญากับทางด้านของคริสตัลพาเลซหลังจบฤดูกาลนี้ ด้านแกเรต เซาเกตที่มีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูมานานในครั้งนี้ยังคงรั้งเต็งสามส่วนสองกุนซือมือดีทั้งทางด้านของ ยูเรียนนาเกลมันกับทางด้านของหลุยส์เอนริเก้ตามมาเป็นเต็งสี่และก็เต็งห้าตามลำดับนะ โดยห้าตัวเต็งผู้จัดการทีมแมนยูในฤดูกาลหน้าโดยทางด้านของฝั่งสกายเบชนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เต็งหนึ่งก็จะเป็นไมเคิลคาริกนะฮะกุนซือชั่วคราวของแมนยูอัตราต่อรอง สิบต่อสิบเอ็ด แทง สิบเอ็ดจากสิบ ไม่รวมทุน เต็งสองเป็นโอลิเวอร์กราสเนอร์จากคริสตัลพาเลซอัตราต่อรอง ห้าต่อหนึ่ง แทงจากห้าไม่รวมทุน เต็งสามเป็นแกเรต เซาเกตอัตราต่อรอง หกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากหกไม่รวมทุน เต็งสี่จะเป็นยูเรียนนาเกลมันทีมชาติเยอรมนีอัตราต่อรอง สิบสี่ต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากสิบสี่ไม่รวมทุน เต็งห้าก็จะเป็นทางด้านของบรุยเอนริเก้จากเปเอเช อัตราต่อรอง ยี่สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากยี่สิบไม่รวมทุนนะ ก็เป็นว่างานนี้เหลือเป็นแค่ห้ารายเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ห้าตัวเต็งนี้ใครจะเป็นผู้จัดการทีมแมนยูในฤดูกาลต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ฟิล เนวิลเปิดเผย รอยคีนกับพี่ชายของตนเองแกรี่ เนวิลทะเลาะกันทุกวันสมัยที่เขาอยู่แมนยูด้วยกัน เมื่อฟิล เนวิลอดีตแนวรับของแมนยูเปิดเผยเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง ความสัมพันธ์ระหว่างรอยคีนกับทางด้านของแกรี่ เนวิลช่วงที่ทั้งสามคนนั้นแข่ค้าแข้งร่วมกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยยอมรับเลยนะว่าคีนกับแกรี่นี่มีปากเสียงกันแทบทุกวันในครั้งนี้ โดยเนวิลได้ให้สัมภาษณ์ผ่านพอดแคสต์ The Greatest Game บอกว่าคีนถึงขั้นเกลียดแกรี่ในช่วงเวลานั้น และก็มักจะปะทะคารมกันอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามเขากลับรู้สึกนะว่าคีนเอ็นดูตัวเองมากกว่า และก็พร้อมเล่าอีกนะว่าอดีตกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์ยังไปร่วมงานแต่งของเขาอยู่เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก่อน อย่างไรก็ตามแม้ว่าความสัมพันธ์ในสนามจะดุเดือด แต่หลังจากที่แขวนสตั๊ดไป ทั้งคู่ก็กลับสนิทกันมากขึ้น และปัจจุบันนั้นทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลร่วมกันทั้งทาง Sky Sport และก็ The Overlap ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้สองคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ด่ากันและก็กลับมารักกันเหมือนเดิม ทั้งสองคน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงอามัดพูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเขาและก็กาเซมิโรโดยคำสารภาพของอามัดดิยันโรแสดงให้เห็นนะว่าภายในห้องแต่งตัวเนี่ยของแมนยูนั้นคุณค่าที่แท้จริงบางครั้งไม่ได้อยู่ที่คำชมเชยที่ดังลั่น โดยเวสต์แฮมเสมอกับแมนยูหนึ่งต่อหนึ่งในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกรอบ ยี่สิบหก นะฮะ อามัดจิยันโรไม่ใช่นักกีฬาประเภทที่ชอบพูดมากต่อหน้าสื่อ แต่เมื่อไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น ขอให้เขาอธิบายเพื่อนร่วมทีมด้วยคำเพียงแค่คำเดียว เขานั้นเลือกคำที่ทำให้ผู้ฟังนั้นต้องติดตามทันทีสำหรับเมสันเมาส์ อามัดเองก็ไม่ได้ใช้แค่คำพูดศัพท์ธรรมดา เขาเรียกเมสันเมาส์บอกว่าผู้ที่ถูกประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง และสำหรับกาเซมิโร่เขาใช้คำเดียวที่เด็ดขาดว่าตำนาน นั่นไม่ใช่คำพูดที่สุภาพธรรมดาสักเท่าไหร่นัก ซึ่งเมสันเมาส์ย้ายจากเชลซีมาอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ บวกกับทางด้านของโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์ เงินบาทเงินจำนวนมหาศาลนั้นทำให้เขามีแรงกดดันอย่างมาก แต่ว่าเส้นทางของเขากับแมนยูนั้นกลับไม่ได้ราบรื่นเสมอไป อาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้เมาส์เนี่ยรักษาระดับการเล่นของตัวเองได้ยากจริงๆ บางครั้งเขาก็เล่นได้ดี เคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาด กดดันอย่างต่อเนื่อง และก็เชื่อมเกมแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม ผลงานเหล่านั้นไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่ควรจะเป็นอยู่เสมอ อามัชซึ่งฝึกซ้อมและก็เล่นเคียงข้างเมาส์ทุกวัน เข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใครเพื่อน เมื่อเขาเรียกเพื่อนร่วมทีมว่าผู้ที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริง เขากำลังชี้ให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างการประเมินจากภายนอกกับความเป็นจริงภายในสนาม แม้ว่าเมสันเมาส์เองอาจจะไม่อยากได้สร้างช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น ได้อย่างสม่ำเสมอ แต่คุณค่าของอดีตดาวเตะเชลซีรายนี้อยู่ที่ความมุ่งมั่น ความหลากหลายทางด้านของแท็กติก และก็จรรยาบรรณในการทำงาน ซึ่งเป็นทางด้านของคุณสมบัติที่ไม่สามารถจะวัดได้ด้วยจำนวนประตู หรือว่าแอสซิสต์ในครั้งนี้เสมอไป โดยสำหรับคาเซมิโร่แล้วเรื่องราวแตกต่างออกไป มิดฟิลด์ชาวบราซิลรายนี้อายุ สามสิบสาม ปี และก็เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ หก เดือนในช่วงเดือนมกราคม แมนยูตัดสินใจไม่ใช้เงื่อนไขในการต่อสัญญา สิบสอง เดือน ซึ่งเกือบจะยืนยันได้แล้วว่านี่เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามในสนาม คาเซมิโร่ยังมีบทบาทสำคัญภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริม และต่อมาก็คือไมเคิลคาริก เขายังคงเป็นเสาหลักในแดนกลาง ประสบการณ์ความสามารถในการอ่านเกมและก็ความเยือกเย็นในเกมสำคัญ ยังคงช่วยให้เขาเนี่ยรักษาอิทธิพลของตนเอาไว้ได้ เมื่ออามัดเรียกคาเซมิโร่ว่าตำนาน นั่นเป็นการยอมรับในทั้งทางอาชีพที่พิสูจน์แล้วของเขาตั้งแต่เรอัลมาดริดจนถึงแมนยู ซึ่งคำกล่าวของอามัดเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะของเขาในครั้งนี้ด้วยนะฮะ จากผู้เล่นที่ดิ้นรนเพื่อจะหาที่ยืนในทีม ภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮาก อามัดได้กลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตอนนี้ เขาเคยถูกทดสอบโดยอาโมริมในตำแหน่งวิงแบ็กขวา เมื่อไมเคิลคาริกนั้นเข้ามาคุมทีม โดยอามัดเองก็กลับไปเล่นตำแหน่งปีกขวา และที่เขาถนัดและยังคงมีบทบาทสำคัญในทีมต่อไป ซึ่งในห้องแต่งตัวที่วุ่นวาย คำพูดสั้นๆเหล่านี้มันมีความหมายชัดเจนเลยนะ เมาส์ต้องการเวลาและความมั่นใจ ความมั่นคง เพื่อจะพิสูจน์คุณค่าของตนเอง โดยกาเซมิโร่ก็อาจจะจากไปในเร็วๆนี้ แต่เพื่อนร่วมทีมยังคงเคารพในมรดกของเขา และอามัชเองนั้นก็ผ่านคำพูดของเขา แสดงให้เห็นได้ว่าเขาไม่เพียงแค่เติบโตในสนามเท่านั้น แต่ยังคงเข้าใจในระบบคุณค่าภายในทีมในครั้งนี้อีกด้วย เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากนะฮะ มันขึ้นอยู่กับความเคารพของแต่ละคนว่าจะให้ความเคารพของแต่ละคนนั้นด้วยคำว่าอะไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อย่าหาว่าน้าสอน เซอร์จิมแนะนายกอังกฤษต้องกล้าไม่เป็นที่รักบ้าง ชี้ตัวอย่างดีๆที่แมนยูเนี่ยมันก็มีอยู่นะ โดยเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรแมนยูแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นกระแสวิจารณ์อย่างหนักหลังจากให้สัมภาษณ์ว่าสหราชอาณาจักรนั้นถูกผู้อพยพเข้ามายึดครอง พร้อมวิจารณ์ผู้นำประเทศว่าใจดีเกินไป ไม่เหมือนที่เขาที่ยอมถูกเป็นที่รักของแมนยูเลย โดยเซอร์จิมได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวผู้ที่ไม่สามารถมีเศรษฐกิจนะฮะที่ดีได้ หากว่ามีคนรับสวัสดิการ เก้า ล้านคน และก็มีผู้อพยพจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาได้ ผมหมายถึงอังกฤษถูกยึดครองแล้ว มันมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป ประชากรของอังกฤษนั้นอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านคนในปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ล้านคนแล้ว นั่นคือเพิ่มขึ้น สิบสอง ล้านคนเลยนะ อย่างไรก็ตามข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือว่า โอ เอ็น เอส ประเมินว่าอังกฤษนั้นช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสี่ ล้านคน เทียบกับ หกสิบหกจุดเจ็ด ล้านคนในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ